คลิปนี้จะมาสอนจับคอร์ดกีตาร์พื้นฐานคอร์ด A minor สำหรับมือใหม่ มีตั้งแต่จับแบบง่ายจนถึงจับแบบระดับกลางๆ มาดูกันเลยครับ แบบที่ 1 สาย 6 ไม่ต้องกด สาย 5 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 4 กดช่อง 2 สาย 3 กดช่อง 2 สาย 2 กดช่อง 1 สาย 1 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 แบบที่ 2 สาย 6 กดช่อง 5 สาย 5 และสาย 4 กดช่อง 7 สาย 3 สาย 2 และสาย 1 กดช่อง 5 แบบที่ 3 สาย 6 ไม่ต้องกด สาย 5 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 4 กดช่อง 7 สาย 3 กดช่อง 9 สาย 2 กดช่อง 10 สาย 1 กดช่อง 8 แบบที่ 4 สาย 6 ไม่ต้องกด สาย 5 ไม่ต้องกด หรือในแท็บระบุเป็นเลข 0 สาย 4 กดช่อง 10 สาย 3 กดช่อง 9 สาย 2 กดช่อง 10 สาย 1 ไม่ต้องกด